วันนี้ครับผมมีสินค้าจากทาง Creative ครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวสินค้านี้ครับเป็นกล้องเว็บแคมนั่นเองครับผมโดยเจ้ารุ่นนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า Creative Live Cam Sync หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองฮะเจ้าตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้ฮะต้องขอบอกเลยว่าสเปคเขาที่ให้มาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะในราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสเปคที่ได้มาเนี่ยโอ้โหคุ้มค่ามากครับต้องขอบอกเลยว่าใครที่กำลังตะมองหากล้องเว็บแคมนะครับมาใช้ในการ work from home นะครับหรือ learn from home อะไรพวกนี้นะฮะอยากได้แบบกล้องที่มันมีคุณภาพที่ชัดจัดเต็มมากแล้วก็ได้กล้องที่แบบยิงภาพออกมาได้เป็นแบบ Full เอช ดี ที่เป็น Full เอช ดี จริงๆไม่ใช่ Full เอช ดี หลอกหรือว่า Full เอช ดี ที่เป็นแบบแค่สิบห้าเฟรมหรือยี่สิบเฟรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็น Full เอช ดี แบบสามสิบเฟรมเลยวิ่งได้แบบลื่นๆเป็นแบบ Full เอช ดี ที่แบบวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพของมันมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็เป็น Full เอช ดี ที่เป็นแบบว่าวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพของมันเลยนั่นเองนะครับไม่ได้แบบว่ามีการแบบวิ่งแค่สิบเฟรมยี่สิบเฟรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เรามาดูสเปคกันเลยดีกว่าว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมหลักๆเลยก็คือเรื่องการยิงภาพนั่นแหละนะครับเขาสามารถยิงภาพได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเลยนั่นเองนะครับหรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นแหละนะครับตามชื่อรุ่นของมันเลยนะครับซึ่งขอบอกเลยว่าใครที่อยากจะหากล้องเว็บแคมนะฮะมาใช้ในการ work from home หรือ learn from home เนี่ยตัวนี้ถือว่าแนะนำมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องของมุมกล้องนะฮะเขาให้มีความไวมากครับผมเจ็ดสิบเจ็ดองศาด้วยกันครับซึ่งขอบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวไมค์เขามีไมค์มาให้เป็นแบบว่าเป็น dual ไมค์ด้วยนะครับนี่รับเสียงได้แบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าเสียงเราจะเบาเกินไปหรือเสียงเราจะอู้อี้เกินไปนะฮะให้ผู้ฟังเนี่ยฟังได้อย่างชัดเจนครับไม่ต้องซื้อไมค์แยกมาต่อให้เสียเวลาครับซื้อตัวนี้ตัวเดียวจบครบทุกอย่างแน่นอนฮะ ในเรื่องของการหมุนนะครับการปรับองศาอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่มากๆนะครับโดยการปรับแบบไปซ้ายไปขวานะฮะคุณจะปรับได้สูงสุดที่สามสิบองศาด้วยกันนะครับนี่ แล้วก็ เงยขึ้นเงยลงนะฮะได้ค่อนข้างที่จะสุดมากนะครับแต่ว่าก็ประมาณสามสิบองศาแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าจะถ้าคุณอยากจะหมุนเปลี่ยนแปลงทิศทางเนี่ยคุณสามารถหมุนได้เลยฮะสามร้อยหกสิบองศาเต็มที่เลยเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีตัว ยางปิดตัวตัวเลนส์ไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะฮะการกรณีแบบว่าโดนแฮกกล้องนะครับผมพวกแฮกเกอร์เนี่ยมาแฮกกล้องนะครับทำให้แบบว่า เจาะเข้ามาที่กล้องของเราแล้วเห็นเรากำลังทำอะไรที่เป็นการส่วนตัวได้นั่นเองนะครับซึ่งสเปคของตัวกล้องนะฮะเขาจะมีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับผมโดยตัวดีไซน์ของมันนะครับนี่ก็จะเป็นตามที่เห็นเลยครับตัวกล้องค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมมีสลักโลโก้ Creative เงาๆไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีชื่อรุ่นของมันนะคำว่า Live แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะแล้วก็ Cam นะครับผมซึ่งเจ้าตัวสัญลักษณ์ตรงนี้จะมีไฟออกมาด้วยเมื่อกล้องได้ทำการใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวฐานวางนะฮะมันสามารถที่จะวางไว้ปกติเฉยๆก็ได้ หรือจะเอาไปแขวนไว้ตรงหน้าจอคอมเราก็ได้นะครับ หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กก็ได้ และที่สำคัญฮะตัวฐานของมันนะครับ มันจะมีรูนะครับไว้สำหรับขันน็อตเข้าไปได้ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะเอาขาตั้งนะฮะพวกขาตั้งแบบ tripod อะไรพวกเนี้ยมาวางแล้วก็ใส่เพิ่มได้นั่นเองนะครับ เผื่อแบบว่าอยากถ่ายมุมสูงหรือว่าวางไว้ในจุดที่แบบไม่มีไม่มีแบบว่าอะไรมาวางเพิ่มเติม หรือว่าแบบอยากได้ในมุมที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะฮะใช้ tripod มาวางได้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับเรื่องสายเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากนะเขาให้มาประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรด้วยกันนะฮะ โดยตัวสายค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็มีตัวกันสัญญาณรบกวนมาให้ด้วยครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี ฮะ เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ธรรมดาครับ ไม่ได้เคลือบ Gold Plate มานั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ภายในกล่องนะครับ นี่เขาจะมีของเอามาให้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของกระดาษนั่นเองนะครับ ก็พวกคู่มือนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับว่าอ่าส่วนไหนมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมี Worldwide Warranty นะครับ ก็คือเรื่องการรับประกันแบบ Worldwide ด้วยนั่นเองนะครับ คุณเอาตัว Creative เนี่ย เอาตัวกล้องเนี่ยไปใช้ที่อเมริกาก็ได้นั่นเองนะ ซื้อจากไทยแล้วเอาไปใช้ที่อเมริกาก็ได้นะครับ ก็มีปัญหาก็สามารถส่งเคลมที่อเมริกาได้เลยนั่นเองนะฮะ หรือว่าคุณอยากจะไปใช้ที่ไหนแล้วแบบส่งเคลมที่นั่นได้หมดเลยนะครับ อ๋อ กำลังหาอีกชิ้นหนึ่งอยู่ อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น compliance นะครับ น่าจะเป็นพวกข้อควรระวังอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า ก็ก็มีมาให้หมดเลยนะครับ แต่สังเกตว่าที่ใหญ่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องไอ้คู่มือนี่แหละนะครับ เพราะค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะฮะ มันแบบให้มาแบบเต็มที่มากนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ คือถ้าน่าจะแบบมีแถมมาให้ด้วยเนาะแบบไอ้ตัว tripod อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเขามีมาให้ขนาดนี้นี่ก็จัดเต็มแล้วเรื่องสเปคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องประสิทธิภาพของตัวกล้องกันเลยดีกว่ากับประสิทธิภาพของตัวไมค์นะครับ ว่ามันใส่มาแบบจัดเต็มแค่ไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ และนี่ก็คือภาพจากกล้องของตัว Creative Live Cam Sync หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองนะครับผม นี่สังเกตเลยครับว่ามันมีความวายกว้างมากๆเลยนะฮะ คือผมยืดเหยียดแขนไปจนแบบสุดนะ เนี่ย ดูดิ อ้อ กว้างมากนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของมุมมองนะครับเนี่ย เห็นโซนที่ผมจัดของวางโชว์ไว้แบบเต็มที่มากนะครับ ใครที่เนี่ยจัดสไตล์ผมอย่างเงี้ย แล้วอยากได้กล้องมุมกว้างๆที่แบบเห็นอย่างงี้ด้วยอ่ะ ตัวเนี้ยถือว่าเหมาะมากๆนะครับ แล้วก็อันนี้ยังเป็นเสียงจากไมค์แรก จากไมค์ตัวนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวขอสลับเสียงเป็นเสียงจากไมค์ของกล้องดูว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบอกเลยว่าเสียงแจ่มมากๆฮะ แอบลองใช้ก่อนที่จะทำ ทำคลิป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
โอเคครับ และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของตัวกล้องเว็บแคมนะครับผม เสียงเป็นไงบ้างฮะ เสียงค่อนข้างที่จะโทนแหลมนะครับ ผมแอบเคยอัดแล้วก็เอาไปทดสอบฟังดูแล้วนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยตามที่บอกนะฮะ มันจะมีแสงไฟ
สว่างขึ้นมานะฮะตรงตัวโลโก้คำว่า Live Cam นั่นเองนะครับนี่เสียงเป็นประมาณอย่างนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูฮะว่าชอบหรือเปล่าสำหรับใครที่กะจะแค่ซื้อเอาไปแบบทำ work from home นะฮะไว้ประชุมงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากได้คุณภาพแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เสียงไมค์ที่ดีนะครับไม่จำเป็นที่ต้องซื้อไมค์แยกซื้อไมค์ให้มันเยอะแยะเสียตังค์เพิ่มแบบจบแค่พันห้าอย่างเงี้ยจ่ายพันห้าเสร็จปุ๊บจบแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับลองดูกันได้นะฮะประมาณนี้เลย
เป็นไงกันบ้างฮะกับการแกะกล่องกับเจ้าตัว Creative Live Cam Sync หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับผมสำหรับใครที่กำลังอยากจะหากล้องเว็บแคมนะมาใช้ work from home นะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะพวกนักธุรกิจหรือว่าคนทำงานทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีการทำงานอยู่บ้านนะครับแล้วอยากจะหากล้องเว็บแคมนะมาไว้ใช้กรณีแบบว่าการประชุมนะครับแล้วแบบกลัวว่ากล้องที่ตัวเองเอามีอยู่อะเออแบบไม่รู้ว่าจะเลือกมาถูกเปล่ากลัวเลือกมาเสร็จปุ๊บแล้วแบบภาพที่ส่งออกมามันไม่ชัดมันมัวนะฮะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยคู่สนทนาของเราเนี่ยนะครับแบบมองเราแบบไม่ชัดเจนนะฮะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไมค์ที่แบบเสียงมันไม่ดังเสียงเบาหรือเสียงอู้อี้นะครับทำให้แบบว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยฟังที่เราพูดไม่รู้เรื่องนะฮะตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเก็บเสียงได้ดีแล้วก็รับเสียงได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากทำให้ผู้ฟังเนี่ยหรือว่าคู่สนทนาเนี่ยโอ้โห รับเสียงเข้ามาได้ชัดเจนมากแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเอาไป stream นะครับเป็นสายสตรีมเมอร์แล้วแบบชอบ stream แบบเปิดกล้องเนี่ยตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะเพราะว่าเรื่องความ ความคมชัดของตัวกล้องนะครับค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะฮะแต่เรื่องไมค์เนี่ยไม่ค่อยพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสตรีมเมอร์เขาจะมีไมค์แยกแล้วเนาะจากแบบไมค์จากหูฟังไมค์ลอยอะไรพวกเนี้ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับผมเขาคือเขาก็จะซื้อของเขาอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ใครสายโมนะครับอยากมี tripod มีอะไรพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะเขาก็มีมาให้เนี่ยมีช่องไว้สำหรับติดตั้ง tripod ได้ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากนะครับก็ช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ผ่านทาง Creative Official Store ได้นะครับบน Lazada กับ Shopee นะฮะเขามีมาให้หมดเลยแล้วก็พวกร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปนะครับที่มีวางจัดจำหน่ายไว้นั่นเองนะครับซึ่งสินค้านี้เนี่ยผมจะไม่สามารถนำมันมารีวิวได้เลยถ้าไม่ได้การจัดกิจกรรมจากทาง Creative Sound Blaster Thailand นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณทาง Creative ด้วยนั่นเองนะครับที่จัดกิจกรรมมานะครับแล้วก็ให้พวกผมได้ไปร่วมสนุกกันนะฮะซึ่งผมได้รางวัลมานะครับก็เลยสามารถที่จะได้มา แกะกล่องให้ดูกันนะครับแล้วก็ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับผมมีมาขายเรื่อยๆเลยนะฮะซึ่งราคาก็ถูกมากๆนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นแกะกล่องสินค้าอะไรรอตามชมกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ